น้องเด้อเอ่อผู้ใดอยากได้งัวเล่ไปเลี้ยงเด้ออยู่บ้านโนนสวรรค์หมู่ใดพี่
หมู่หนึ่งครับ
หมู่หนึ่งอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์
สีขอครับ ตำบลหนองขวาวครับ
ตำบลหนองขวาว เป็นงัวของเอ่อพี่พี่พี่หยังก็
แอดครับ
พี่แอดเด้อเดี๋ยวเบอร์โทรผมจะขอให้เด้อครับเจ้าของงัวอยู่หั่นนั่นเพิ่นว่าเพิ่นอยากขายงัวงัวแม่ลูกบ่
ครับแม่ลูก
แม่ลูก แม่เพิ่น ขังคอกไว้บ่ครับคือจอยพี่ขังคอกได้นั่น
คอก
หญ้าบ่พอกินเพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นบ่อยากเลี้ยงเพิ่นว่าเพิ่นจะขายแม่ลูกเลยนี่ราคาเพิ่นห้องไว้พี่น้องเด้อราคาห้าหมื่นแต่เพิ่นก็ซื้อมาประมาณสี่หมื่นห้าเพิ่นก็อยากได้กำไรหน่อยหนึงเพิ่นเลี้ยงมาจักเดือนละพี่
ตั้งแต่แรงอ่ะ
ตั้งแต่แรงบ่
หลายเดือนอยู่
เออ เพิ่นอยากปล่อยตัวนี้ก่อนเพิ่นว่าเพิ่นเอ่อผมมีเวลาไปเกี่ยวหญ้างัวมันก็ที่หลายอยู่
ตัวนี้ เออตัวนี้อ้วน
เบิ่งไรเบิ่งเป็นงัวตัวผู้เนาะ
อ้วน ตัวผู้ครับ
เออผู้ใดมองหาไปขุนแม่มันท้องว่างวะพี่
ท้องว่างนะ
ท้องว่างบ่
ครับ
ยังบ่สมเนาะ
ยังยังเลย
งัวแม่แม่ลูก ลูกผู้ครับพี่น้อง เออ แล้วตัวแดงๆเนี่ยเอาบ่ ตัวแดงเอาบ่
ตัวแดงเอากันอยากได้
อยากได้เท่าใดตัวแดง
ตัวนั้นสาม
สามหมื่นบ่เป็นลูกบักใดเนี่ย
ครับ อันนี้ ปีศาจแดง
ปีศาจแดงบ่
ครับเลือดร้อยแต่บ่มีบ่มีบ่มีใบ
ปีศาจแดงกะ อุ้ยใบเนาะ
ครับมันหาบ่เจอ
อ๋อพี่ซื้อมากันนั่นบ่
ครับ
เออคอกจากจากแชะนิดนึงเพราะว่าผมผมผมมาทายโคกหนองนาก็เลยแวะมาทายงัวเพิ่นนั่นล่ะเพิ่นก็เลี้ยงงัวอยู่ แล้วแม่ลูกนี่พี่เอาไว้เบิ่งแม่พันธุ์นำเนาะ
ครับตัวนั้น ผสมแล้ว
ตัวนี้ผสมบักใดไว้ตัวนี้
ครับติดแล้วตัวนั้นเค
ติดแล้วบ่
เอฟ สามหนึ่ง
เค เอฟ สามหนึ่งบ่
ทั้งสองตัวเลย
ทั้งสองตัวนี่ เค เอฟสามหนึ่ง
ครับ
อุ้ยอุ้ย อุ้ยแม่งามแฮงแม่ใหญ่ครับเป็นแม่พันธุ์
ตัวนี้ตัวนั้นได้หกหกเดือน
หกเดือนแล้วเนาะ ครับ
ปีใหม่แหละปีใหม่ก็ได้
ปีใหม่คาดว่าสิออกเนาะ เค เอฟ สามหนึ่งทั้งสองเลยเป็นงัวสายพันธุ์ลูกกระทบ
ตัวกระทบ
ลูกกระทบ บารามันบาซินครับผมความสูงนี่ประมาณร้อย ร้อยหกสิบได้อยู่ครับ
ดู
สุเทืองูงัวสองตัวนี่เพิ่นสิปล่อยปล่อยคอกเด้มื้อนี้ช่วงนี้เป็นช่วงทุ่งนา เออมันลำบากนิดนึงเดี๋ยวเด้อ
อันฝนบ่ตกกับปล่อยในสวน
ปล่อยบ่ปล่อยในสวน
ครับ
ต้นนั้นสามหมื่นเนาะพี่เนาะ
ครับ
สามหมื่นแม่ลูกนี่อยากได้ห้าหมื่นราคาห้องต่อรองกันได้
ครับ ครับ
ราคารองต่อรองกันได้นะครับ อยากขอทายอย่างนะครับ อ่าเอา เป็นงัวผู้ งัวเล่
อะไรมา อะไรมา คุณคุณ
ใส่ลูกใส่ เป็นกัน
บอกแค่ว่าอย่าง
มันยากยาก เออบ่แคะเลี้ยงง่ายเนาะ
ครับ
ทุกเทือปล่อยอยู่พี่
ทุกเทื่อปล่อย
โอ้ เอามื้อนี้ผมออกมาเยี่ยมเพิ่นก็เลย แวะมาถ่ายเพิ่นว่าเพิ่นลง YouTube ให้แหน่ เพื่อมีพี่น้องทางบ้านเฮาทางสุรินทร์อยากได้เอาไปเลี้ยงไปขุนต่อ โอ้ย แปด อ่ะพี่ฝากเบอร์โทรไว้ที่นี่พี่
ครับศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
สี่สองสอง
สี่สองสอง
เก้าหนึ่งหนึ่งแปดครับ
เก้าหนึ่งหนึ่งแปด
แอดครับ
พี่แอดเนาะอยู่อำเภอ ศรีขอรภูมิบ้านยังพี่ไล่มาเลย
สี่ บ้านโนนสวรรค์หมู่หนึ่งตำบลหนองขวาวครับ
ครับ ครับ ครับ
ติดต่อมาได้เลยใครสนใจครับ
ติดต่อมาได้นะครับเนาะ เออผู้ใดมัก ก็ยังโทรมาหาเพิ่นเอาเด้อครับพี่น้องเด้อเพราะว่าอ่า ทีหน้าเพิ่นแป้งทีหน้าแป้งใหญ่โคกหนองนาผมก็เลย ผมมาจากโคกหนองนาแหละว่าที่นี่ก็เลยเพิ่นว่าขายง่วยเนี่ยแต่ว่าต้นนี้ยังยังว่าทันวานะพี่เนาะ
บอบออันนั้น
ต้นนี้ยังปล่อยไว้ว่าเป็นแม่พันธุ์อยู่
ผสมแล้ว
เดี๋ยวให้มันออกผมสิมาไทยเบิ่งนะพี่น้องครับ
ครับ
อ่าผสมเรียบร้อยแล้วทั้งสองตัว โอ้ดอักหลากเลยพี่น้อง เอาพี่น้องครับมากกระโทษมากครับ
กางมุ้งให้ยังดี
กลางมุงยังดีเนาะ โมเล่เลยครับเด้อผู้ใดหาอยู่กระโทษมาหาเพื่อนเอาครับผม
ครับ
ขอบคุณหลายพี่ครับให้มันให้มันกันครับผม
ครับครับสวัสดีครับครับครับสวัสดีครับ
เป็นอ่าปลูกเป็นโคกหนองนานะครับพืชแปลงใหญ่สวนใหญ่ครับสวนผสมผสาน มีไม้ป่า หลายชนิดครับรวมกัน ในเนื้อที่ห้าสิบกว่าไร่ครับ แบ่งโซนการปลูกเป็น เป็นล็อกๆแล้วก็ปลูกไม้ยืนต้น ทางเข้าสวนนะครับ ข้าวเขียวขจีครับ สวนโคกหนองนาที่ พี่อ้อมกับพี่แอดนะครับ ศรีขอรภูมิ ปลูกไม้ สามอย่างประโยชน์สี่อย่างปลูกต้นกล้วยโกโก้ ต้นกล้วยโกโก้ ไม้พยุงไหหลำ พยุงบ้านพยุงป่านะครับ พื้นที่นี้ประมาณห้าสิบกว่าไร่นะครับ ปลูกข้าวด้วยนะครับ ช่วงนี้จังหวัดสุรินทร์น้ำท่วมด้วยก็ต้องมาเยี่ยมดู โกโก้ยูเอฟสิบแปดครับ ปลูกต้นต้นโกต้นกล้วย ฝั่งนู้นก็จะเป็น นาไอ้โคกหนองนานะครับฝั่งนู้น เดี๋ยวผมเดินพาเข้าไปดูนะครับ ข้างๆที่เห็นก็จะเป็นพวกไม้ ไม้ประดู่ ไม้ยางนาไม้สักนะครับ และก็บางส่วนก็จะเป็น พยุงไหหลำพยุงบ้าน ข้างคันนาก็จะปลูกเป็นไม้ยืนต้นและต้นกล้วยนะครับต้นกล้วยจะเป็นพี่เลี้ยงให้กับ ไม้ที่เขายังไม่เติบโต ไม่เจริญเติบโต ไม้ประดู่ไม้ยุง แปลงนี้เป็นของอ่า คุณพี่นิดหน่อยนะครับ ฝั่งริม ริมสระก็จะ ปลูก หญ้าแฝกนะครับ ป้องกัน การทะทะถล่มของของ ฝั่งสระ ปลูกฝรั่งด้วยนะครับมีแปลงฝรั่งด้วย ข้างสระ นี่แหละครับการทำพืชปลูกพืชหลายอย่าง บนแปลง แปลงพืชโคกหนองนา